การปรับขนาดแม่แบบของบิลใบเสร็จ ใบรับชำระหนี้ใบวางบิลใน conmat นะครับ ตัว สองจุดห้า นี้วิธีการให้เราเข้ามาที่ Device and Printer ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอยู่ที่หน้าจอไปที่ Control Panel ครับ แล้วก็เข้า Device and Printer ผมขยายก่อนนะครับ ต่อมาเราจะคลิกหนึ่งครั้งที่ Epson แอล คิว เป็นการเลือก สามหนึ่งศูนย์ แล้วเรามาที่ Print Server Property ครับ ต่อมาครับเราคลิกเลือก Create New Form นะครับ เราทำกันเลยครับ เก้า x ห้าจุดห้า Unit หน่วยครับ เปลี่ยนเป็น English เป็นนิ้วแล้วนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นความกว้าง width เป็น เก้า ครับ Height เป็น ห้าจุดห้าศูนย์ อินช์อย่างนี้ แล้ว Save Form ครับ มาแล้ว Close ครับ ปิดหน้าต่างนี้เลย ต่อมาเราจะเข้าไปในโฟลเดอร์ที่โปรแกรมอยู่ เราคลิกชี้แล้วคลิกขวา แล้วเลือก Open File Location ผมดูตัวแรกครับ Receipt ครับ ใบเสร็จรับเงิน ใบส่งของชั่วคราว เรามาที่ไฟล์ Printer Setup เราเลือกเป็น เก้าคูณห้าจุดห้า นี่ครับ เจอแล้ว โอเค แล้วคลิกตรงนี้เพื่อเซฟครับ ลองเข้าโปรแกรมดูกันนะครับ มาที่ขายผมพิมพ์เลยนะครับ เป็นขนาดเล็กแล้ว อีกสักอันนึงอย่างเช่นตัวใบวางบิล โอ้ เป็น เอ สี่ นะครับ ใบวางบิลชื่อว่า Debit Note Debit Note เหมือนกันครับ ไฟล์ Printer Setup แล้วก็เลื่อนไปหา เก้าคูณห้าจุดห้า เซฟครับ ถ้าลืมเซฟตรงนี้ เวลาปิดมันจะถาม Save Change ก็ตอบ yes ได้ผลเหมือนกันนะครับ ได้ผลเหมือนกัน มีอีกอีกนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของเพจ Customer กับเพจ Vendor ก็คือรับชำระหนี้ครับ ไฟล์ Printer Setup เก้าคูณห้าจุดห้า ครับ โอเค ปิดเลยก็ถาม Save Change ตอบ yes แล้วก็ Page Vendor คือจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้มีอีกครับ มี สอง ตัวครับ This Customer Rep กับ This Vendor Rep This Customer Rep ก็คือใบรับคืนสินค้า แล้วก็มี this vendor rep เรียบร้อยหมดนะครับ คราวนี้มาดูกันครับ อันนี้รู้แล้ว <laughs> ตั้งแต่ส่งคืนครับส่งคืนพิมพ์ ครับเป็น เก้าคูณห้าจุดห้า ใบเสร็จผ่านไปแล้วเนาะดูอีกทีครับ ผมพลาดผมพลาดไปโดน ขออนุญาตปิดก่อนเลยเพราะมันจะนานมาก อันนี้ดัด เพราะ database อันนี้จะนานมาก อยู่ไหนเอ่ย ขอ end task ก่อนนะครับ ต่อกันครับ แอดมิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่งคืนขาย เป็น เก้า จุดห้า ครับ รับคืน เหมือนกัน เก้า จุดห้า วางบิล เมื่อกี้เป็น เอ สี่ เนาะ เป็นแล้ว จ่ายหนี้เจ้าหนี้ เรียบร้อย และสุดท้าย รับตังจากลูกหนี้ของเรา เรียบร้อยครับ